Hejsan hejsan, välkomna till min kanal, hoppas att er bra med er. วันนี้นะคะอันจะมาพูดถึง2สำนวนในภาษาสวีดิชที่มีความหมายว่ารู้สึกมีอะไรไม่ชอบมาพากลหรือว่าดูน่าสงสัยหรือว่ามีอะไรที่รู้สึกทะแม่งทะแม่งนั่นเองค่ะในภาษาสวีดิชนะคะเราก็อาจจะใช้สำนวนที่ว่า Det ligger en hund begraven. Det ligger en hund begraven หรือเราอาจจะใช้สำนวนที่ว่า Ana ugglor i mossen. Ana ugglor i mossen สองสำนวนนี้นะคะก็จะมีความหมายว่ารู้สึกน่าสงสัยหรือว่ามีความรู้สึกทะแม่งทะแม่งหรือว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากลนั่นเองค่ะในสำนวนแรกนะคะ Det ligger en hund begraven ถ้าเกิดว่าเราจะแปลตรงตัวใช่ไหมคะ Det ligger ก็จะแปลว่ามีอะไรนอนอยู่ถูกไหมคะ En hund ก็จะหมายถึงสุนัขนั่นเองค่ะ begraven ก็คือฝังอยู่ ถ้าแปลทั้งประโยคนะคะ Det ligger en hund begraven ก็จะหมายความว่ามีหมาเนี่ยฝังอยู่ตรงนี้นั่นเองค่ะ แต่ทั่วไปนะคะสำนวนนี้ก็จะหมายความว่ามีอะไรที่เหมือนกับว่ามีพิรุธน่าสงสัยที่เหมือนมีอะไรทะแม่งทะแม่งเหมือนกับว่าเราเหมือนมีเพื่อนมาเล่าอะไรให้เราฟังใช่ไหมคะ แต่แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขายังเล่าไม่หมดนะมันเหมือนแบบมีอะไรฝังอยู่แบบเหมือนมีหมายังฝังอยู่ใต้ดินที่ยังไม่ได้โดนขุดขึ้นมาอะไรแบบนี้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำนวนนี้เนี่ย Det ligger en hund begraven ก็จะหมายความว่ามีอะไรที่น่าพิรุธน่าสงสัยหรือว่าทะแม่งทะแม่งนั่นเองค่ะ ส่วนในสำนวนที่สองนะคะ Ana ugglor i mossen. Ana ugglor i mossen ถ้าเกิดว่าเราจะแปลตรงตัวนะคะคำว่า ana ตัวนี้นะคะก็จะหมายความว่า suspect หรือว่าสงสัยนั่นเองค่ะ ส่วนคำว่า ugglor นะคะก็จะแปลว่านกฮูกค่ะ ส่วน i mossen นะคะคำว่า i ตัวนี้ใช่ไหมคะจะหมายความว่าในนั่นเองค่ะ หรือว่า in ในภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนคำว่า mossen นะคะก็อาจจะหมายถึงหนองบึงหรือว่าเหมือนแบบว่าที่ที่ค่อนข้างแบบเปียกหรือว่าเป็นปลักอะไรอย่างนี้นั่นเองค่ะ พูดง่ายๆนะคะในสำนวนนี้ Ana ugglor i mossen ก็จะหมายความว่ามีนกฮูกที่น่าสงสัยอยู่ในหนองหรือว่าอยู่ในบึงนั่นเองค่ะ พูดง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะพูดว่ามีอะไรที่น่าสงสัยหรือว่ารู้สึกทะแม่งทะแม่งหรือว่ามีพิรุธในภาษาสวีดิชเนี่ยเราก็ใช้สองสำนวนนี้ได้ค่ะ Det ligger en hund begraven. Det ligger en hund begraven หรือ Ana ugglor i mossen ana ugglor i mossen ก็จะหมายความว่ามีความรู้สึกทะแม่งทะแม่งรู้สึกพิรุธหรือมีอะไรน่าสงสัยนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะแปลสองสำนวนนี้ง่ายๆในภาษาสวีดิชนะคะ ก็จะหมายความว่า Något står inte rätt till. Något står inte rätt till ก็จะหมายความว่ามีอะไรพิรุธหรือว่าน่าสงสัยหรือว่ามีอะไรที่ไม่ถูกต้องไม่ชอบมาพากลนั่นเองค่ะ หลายๆคนนะคะก็อาจจะมีคำถามว่าแต่เอ๊ะแล้วเราเนี่ยจะใช้สองสำนวนนี้ในสถานการณ์ไหนได้บ้างนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยสองสำนวนนี้ก็จะใช้ได้เหมือนเวลาที่เราเนี่ยใช้ในภาษาไทยเลยค่ะ อย่างเช่น สมมติว่าถ้าเกิดว่ามีเพื่อนใช่ไหมมาเล่าเรื่องอะไรที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรไม่ชอบมาพากลเกี่ยวกับเรื่องนี้หรืออะไรแบบนี้นะคะ เราก็สามารถใช้สองสำนวนนี้ได้เลยค่ะ Det ligger en hund begraven หรือ ana ugglor i mossen นั่นเองค่ะ หรือในอีกสถานการณ์หนึ่งอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเหมือนเดินอยู่ในซอยกับเพื่อนสองคนแบบเปลี่ยวๆใช่ไหมแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรแปลกๆหรือว่าพิรุธอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะใช้สำนวนนี้ได้เหมือนกันค่ะ นี่ก็เป็นสองสำนวนที่แอนอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังในวันนี้นะคะ และเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถนำสองสำนวนนี้เนี่ยไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันค่ะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยชอบคลิปนี้นะคะ แอนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้แอนด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอนขอตัวลาไปก่อนค่ะ Vi ses nästa gång. Hej då!